สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูมนค่ะ วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราจะเรียนกันในหน่วยข้าว คุณครูมนก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ฉันชอบกินข้าว ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอาหารอะไรก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุกอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตังอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าวอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้นอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่อร่อยจังเลย และพวกเราก็ชอบเล่นรีรีข้าวสาร สนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกจังเลย
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ในนิทานเขาได้บอกถึงอาหารที่แปรรูปมาจากข้าว รวมไปถึงขนมด้วย ซึ่งอาหารและขนมบางอย่างเด็กๆอาจจะเคยรับประทานมาแล้ว แต่เด็กๆไม่ทราบว่าอาหารและขนมเหล่านั้นทำมาจากข้าวนั่นเอง และวันนี้คุณครูมนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารและขนมที่แปรรูปมาจากข้าว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
แล้วนะคะ ข้าวนอกจากจะหุง ต้ม หรือนึ่ง จนเป็นข้าวสุก เพื่อนำมารับประทานกับกับข้าวแล้ว ข้าวยังสามารถนำไปทำเป็นอาหารและขนมได้อีกมากมายเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้าวผัด ข้าวผัดคือการนำข้าวสารที่หุงสุกแล้ว มาผัดกับผักและเนื้อสัตว์ต่างๆ และปรุงรสให้ได้รสชาติที่เราชอบนะคะ เด็กๆหลายคนคงชอบทานข้าวผัดกันใช่ไหมคะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง ซึ่งทำมาจากข้าวเหนียวนะคะเด็กๆ จะมีข้าวต้มมัดสีขาวที่ทำมาจากข้าวเหนียวขาว และข้าวต้มมัดสีดำหรือสีม่วงที่ทำมาจากข้าวเหนียวดำนะคะเด็กๆ ในข้าวต้มมัดก็จะใส่กล้วยและใส่ถั่วลงไปด้วยนะคะ ข้าวหลาม ข้าวหลามเป็นขนมชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำมาจากข้าวเหนียว แล้วใส่ลงในกระบอกไม้ไผ่ นำไปเผาไฟให้สุก ก็จะได้เป็นข้าวหลามให้เราได้รับประทานนะคะเด็กๆ บะจ่าง บะจ่างเป็นอาหารของคนจีนนะคะ ที่ทำมาจากข้าวเหนียว แล้วนำไปผสมใส่หมู ใส่กุ้งแห้ง ถั่วลิสง เห็ดหอม และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ จากนั้นนำไปห่อกับใบไผ่ แล้วนำไปนึ่งให้สุกนะคะเด็กๆ ข้าวแต๋นน้ำแตงโม หรือขนมนางเล็ดนะคะ ทำมาจากข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว นำมาผสมกับน้ำแตงโม ใส่ในรูปพิมพ์วงกลม หรือเราจะปั้นเป็นรูปวงกลมเองก็ได้นะคะ แล้วนำไปทอด นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วราดด้วยน้ำตาลปี๊บข้างบน เพื่อเพิ่มรสชาติความหวานนะคะเด็กๆ ขนมปัง ขนมปังเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ทำมาจากข้าวนะคะเด็กๆ ที่ทำมาจากแป้งสาลีที่ได้จากข้าวสาลี ซึ่งข้าวสาลีก็เป็นข้าวชนิดหนึ่งนะคะ นำแป้งสาลีมาผสมกับน้ำและยีสต์นวดเป็นก้อน แล้วนำไปอบจะได้เป็นขนมปังนะคะเด็กๆ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทำมาจากข้าวนะคะเด็กๆ เช่นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ หรือบะหมี่ที่เด็กๆเคยรับประทานนะคะ โดยการนำแป้งข้าวเจ้ามารีดเป็นแผ่นบางๆ นึ่งให้สุก แล้วนำไปตัดเป็นเส้น จนกลายเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆได้รับประทานนะคะ เส้นขนมจีน เส้นขนมจีนก็ทำมาจากข้าวเจ้านะคะเด็กๆ ซึ่งเส้นขนมจีนจะมีทั้งขนมจีนเส้นสดและขนมจีนเส้นหมักนะคะ โดยจะนิยมรับประทานขนมจีนคู่กับน้ำแกงต่างๆนะคะเด็กๆ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อาหารและขนมที่ทำมาจากข้าว มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่า ข้าวมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ สามารถนำมาทำอาหารและขนมได้หลากหลายเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำใบงานกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ภาระงาน เด็กๆ หยิบหนังสือ เรียนรู้จำนวนกับตัวเลขเล่มหกขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลบเลขแล้วเติมคำตอบให้ถูกต้อง ให้นักเรียนได้เล่นย่ำทราย แล้วสังเกตรอยเท้าของตัวเอง ค่ะ เป็นการลบเลขในแนวตั้ง ซึ่งเด็กๆ ลบเลขกันมาหลายครั้งแล้ว วันนี้คุณครูให้เด็กๆ ลองฝึกลบเลขเองค่ะ เสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ภาระงานชิ้นต่อไปค่ะ เราจะมาฝึกอ่านหนังสือกันค่ะ เด็กๆ หยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปบทที่ สิบเอ็ด หน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บทที่ สิบเอ็ด สระเอ ทอเอเท กอเองอเกง ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น ข้างล่างค่ะ ทอเอเท ซอเอเซ ขอเอเข ปอลอเอเปล กอเอเก รอเอเร เกเร ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ขออาขา กอเอเก ขาเก วอเอเว ลออาลา เวลา กออางอกาง กอเองอเกง กางเกง ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น กอเอมอเกม เล่นเกม เรามาอ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ เท เซ เข เปล เกเร เฮฮา ขาเก เวลา กางเกง เล่นเกม ค่ะ เด็กๆ ฝึกอ่านแล้วถ่ายคลิปส่งคุณครูประจำชั้นค่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย